สวัสดีจ้า พ้อกับแม่พรอีกแล้ว มากินข้าวกับแม่พรเด้อจ้า อันนี้แกงขี้เหล็กจ้า ออมขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค เพิ่นว่า แซ่บจ้า แซ่บ แม่พรบ่ตำ แม่พรแกง แกงอันนี้บ่แม่นออม อันนี้แกงหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ในสวนแม่พรนี่ล่ะ พร้อมจ้า นี่คือปลาทูหอม ปลาทูเค็มจ้ะ แต่แน่แซ่บๆ จ้า อันนี้ก็ปลาหมึกไข่จ้า พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กินข้าวกับแม่พรมาเด้อ แซ่บๆ จ้า แซ่บจ้ะ มา มา มากินข้าวนำกัน แกงขี้เหล็กแม่พรกำลังออกคือผักหวาน แซ่บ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  ใส่ลูกโดดพร้อมเด้อจ้า อันนี้ก็แกงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้จ้า อันนี้ก็ปลาทูหอม ปลาทูเค็มจ้า อันนี้ก็ปลาหมึกไข่ ปลาหมึกตัวจ้า ไอ้พ่นย่างสู่พ่อใหญ่เล่าหย่ำ มาเด้อจ้า กินนำกันเด้อค่ะ กินแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแม่พรเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ